กลับมาพบกับ Monster Paradise ตอนที่ แปดสิบสอง กันต่อเลยนะครับ ตอนที่ แปดสิบสอง คำแนะนำของลุงเจ้าของร้าน เมืองไร้กังวลเป็นเมืองเล็กๆที่แสนสงบสุข ถนนเต็มไปด้วยฝูงผู้คนและร้านอาหารจำนวนมากที่เปิดไฟในยามค่ำคืน เมื่อเวลาผ่านไปมันก็กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหลัก มันเป็นตอนเย็นเมื่อหลินฮวงและเล้งเยี่ยนชินมาถึงเมืองไร้กังวล ร้านอาหารทุกร้านต่างเปิดให้บริการ โต๊ะและเก้าอี้จำนวนมากถูกจองไว้ในพื้นที่กลางแจ้ง เมื่อมองไปที่ฝูงชนในภัตตาคารทั้งสองด้านและกลิ่นของอาหารในอากาศ หลินฮวงเริ่มหิว เขาเพิ่งรู้ว่าเขาเพียงทานอาหารเช้าก่อนภารกิจเขาเท่านั้น เล้งเยี่ยนชินตื่นตระหนกกับฝูงชนเล็กๆ เมื่อเธอแทบจะไม่เคยเดินบนถนนที่แออัด ผมพนันเลยว่าคุณหิว หลินฮวงเสนอ มันเป็นตัวเขาที่หิวแต่เขาไม่ต้องการให้เล้งเยี่ยนชินรู้สึกผิดหวัง เขาจึงเสนอการทานอาหารร่วมกัน หึ เล้งเยี่ยนชินลังเลเพราะเธอไม่เคยกินอาหารในสถานที่เช่นนี้มาก่อน คุณอยากกินอะไร หลินฮวงถาม ทุกสิ่งฉันกินอะไรก็ได้ เล้งเยี่ยนชินไม่ต้องการที่จะปฏิเสธหลินฮวง เพราะเขาช่วยชีวิตเธอ แม้ว่าอาหารจะน่ากลัว เธอก็ต้องบังคับให้ตัวเองกิน งั้นผมเลือกนะ คุณกินอาหารรสเผ็ดไหม หลินฮวงถาม ได้สิ เล้งเยี่ยนชินพยักหน้า หลินฮวงไม่คุ้นเคยกับอาหารในโลกนี้ เนื่องจากมันมีหลากหลายสายพันธุ์อย่างมากในโลกนี้ เขามักจะกินบางสิ่งที่คุ้นเคย แต่ก็มีอาหารมากมายที่เขาไม่เคยลองมาก่อนในที่นี้ อย่างไรก็ตาม หลินฮวงก็มีประสบการณ์ในการเลือกอาหารที่ดี เขาเดินทางมามาก และอ่านดูคำแนะนำอาหารบนอินเทอร์เน็ต เขาเลือกอาหารที่มีประโยชน์ จำนวนของผู้คนที่กินอาหารในร้านอาหาร สถานที่รสชาติอาหารดีและดังนั้นเขาจึงมีประสบการณ์ในการเลือกอาหารที่อร่อยที่สุด จากการเป็นผู้อ่าน แม้ว่าอาหารส่วนใหญ่จะไม่คุ้นเคยกับเขา มันก็ไม่ยากที่จะบอกร้านอาหารใดมีธุรกิจธุรกิจที่ติดตามคำแนะนำของเขา ไปร้านนั้นกัน หลินฮวงเดินไปรอบๆและพบร้านอาหารที่มีคิวยาวเหยียด จากนั้นเขาก็ดึงเล้งเยี่ยนชินไปต่อคิว ความงดงามของเธอได้ดึงดูดสายตาผู้คนมากมาย ถึงแม้ว่าเธอจะแต่งตัวง่ายๆและไม่ได้แต่งหน้า แต่ความงามของเธอก็มิอาจปิดซ่อนได้ สิบนาทีต่อมาในที่สุดมันก็ถึงคิวของหลินฮวงและเล้งเยี่ยนชิน เจ้าของร้านคือชายวัยกลางคน เขายืนด้านหลังเคาน์เตอร์และมองมาที่ทั้งสอง เขายิ้มให้หลินฮวงและแสดงความเห็น พ่อหนุ่ม แฟนของเธอสวยมาก หลินเยี่ยนชินหน้าแดงขณะที่หลินฮวงโบกมือเขา ลุงเข้าใจผิดแล้ว พวกเราเป็นแค่เพื่อนกัน หลินฮวงอธิบาย เจ้าของร้านยิ้มและไม่พูดต่อ พวกเธอทั้งคู่อยากสั่งอะไร เขาถาม มีอะไรแนะนำบ้างครับ หลินฮวงถามอย่างสุภาพ เขารู้ว่าเจ้าของร้านมักจะแนะนำพวกเขาเป็นพิเศษเพื่อชักจูงลูกค้าให้เป็นลูกค้าประจำ อาหารของเรามีขนาดใหญ่มาก สองจานและซุปก็พอสำหรับพวกเธอทั้งคู่ หากเธอสั่งมากกว่ามันจะเสียของ เจ้าของร้านพูดด้วยเสียงหัวเราะ เรามีเมนูพิเศษอยู่สองอย่าง หนึ่งคือเนื้อสันในหมูภูเขาน้ำแข็งย่าง และอีกจานคือสเต็กซี่โครงปีศาจวัวสำหรับซุป ฉันแนะนำให้พวกเธอกินซุปดอกไม้องุ่นแฝด มันเบาและมีประโยชน์เขากล่าว นั่นแหละ เราจะเอาทุกสิ่งที่คุณแนะนำ หลินฮวงพยักหน้าด้วยความพอใจ ทั้งคู่สามารถทานรสเผ็ดได้หรือไม่ เจ้าของร้านถาม พอได้ครับ หลินฮวงตอบ ดี เชิญหาที่นั่งได้เลย อาหารของเธอจะมาในไม่ช้า เจ้าของบอก เมื่อเห็นว่ามีโต๊ะวางโต๊ะว่างบริเวณกลางแจ้ง หลินฮวงจึงนำเล้งเยี่ยนชินไปนั่ง เมื่อเขาอยู่ในมหาวิทยาลัย หลินฮวงมักจะไปขายจะไปชายหาดกับเพื่อนร่วมชั้นเขาเพื่อทำบาร์บีคิวและดื่มเบียร์สักสองสามกระป๋องในฤดูร้อน ต่อมาแม้ว่าเขาได้กินอาหารกับลูกค้ามากมาย เขาก็แทบจะไม่ได้กินอาหารริมถนนอีกต่อไป ร้านอาหารริมถนนคือสถานที่ที่ทำให้เขาระลึกถึงชีวิตที่เรียบง่ายของเขาบนโลก เล้งเยี่ยนชินนั่งตรงข้ามหลินฮวง เมื่อเห็นเขาจ้องมองไปในอากาศ มันก็ค่อนข้างเป็นที่อึดอัดสำหรับเธอ เธอทำลายความเงียบโดยการถาม นายมักมาสถานที่เช่นนี้ ไม่ นี่เป็นครั้งแรกของผม หลินฮวงตกใจ เขาส่ายหัวและกล่าว มันมีอาหารริมถนนเช่นนี้ในเมืองเกิดผม แต่มันเป็นเวลานานแล้วที่ผมไม่ได้กินมัน โอ้ เล้งเยี่ยนชินพยักหน้าและไม่รู้จะพูดอะไรต่อ คุณไม่เคยมายังสถานที่เช่นนี้ หลินฮวงถามเมื่อเขาสังเกตเห็นท่าทีของเธอ ไม่ เล้งเยี่ยนชินส่ายหัวเธอและบอก ตระกูลฉันไม่ยอมให้ฉันมากินสถานที่เช่นนี้ และหลินฮวงก็นึกขึ้นได้ว่าเธอคือราชวงศ์ แม้ว่าเขาจะไม่รู้เกี่ยวกับราชวงศ์ในที่นี้มากนัก เขาก็สรุปได้ว่ามันควรจะคล้ายกับอัศวินในสมัยก่อนที่อาศัยตามกฎระเบียบและกิริยาอันดีเลิศมันเป็นเรื่องปกติที่พวกเขาไม่ได้รับอนุญาตให้กินตามท้องถนน เนื่องจากหัวข้อนั้นเกี่ยวข้องกับตระกูลของเล้งเยี่ยนชิน หลินฮวงจึงไม่อยากจะแซะถามอีกต่อไป เขาจึงเปลี่ยนเรื่องและถามมอนสเตอร์ที่อาศัยอยู่ใต้ดินนั้นคืออะไร เขาถาม นั่นคือกล้วยไม้ลอย สายพันธุ์อันเดดจากขุมนรก ผู้หลุดพ้นจากตระกูลเราได้ผนึกมันไว้ในป่าลืมเลือนนานกว่าร้อยปีก่อน ดังนั้นคนมากมายจึงสามารถมาเพื่อฆ่าเพื่อเลื่อนขั้นเป็นระดับหลุดพ้นได้ แต่ฉันไม่รู้ว่ามันกลายพันธุ์ถึงสองครั้ง และนั่นทำให้ความสามารถของมันมากกว่าหนึ่งร้อยปีก่อนถึงสิบเท่า หากนายไม่อยู่ที่นั่น ฉันจะตายแน่ๆ เล้งเยี่ยนชินบอกหลินฮวงถึงเรื่องราวของมอนสเตอร์ในป่าลืมเลือน คุณได้จ้างหลี่เอี้ยนชิงเป็นผู้ช่วย หลินฮวงถาม ไม่ ฉันอยู่ลำพัง เมื่อฉันออกเดินทาง แต่เขา แต่ฉันชนกับเขา ตระกูลเรามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน และเขารู้ว่าฉันมาที่นี่เพื่อล่ามอนสเตอร์ ดังนั้นเขาจึงอาสาที่จะมาช่วย ฉันรู้ว่าเขาต้องการบางสิ่ง แต่ฉันไม่ต้องการจะปฏิเสธเขา ดังนั้นเราจึงตัดสินใจทำภารกิจร่วมกัน ไม่สำคัญว่าคนร่วมเดินทางด้วยจะแข็งแกร่งแค่ไหน พวกเราต้องระมัดระวัง ขอบคุณที่นายอยู่ที่นั่น นั่นทำให้เขาไม่อาจบรรลุแผนการอันชั่วร้ายของเขาได้ ฉันรู้ดี ฉันรู้สึกดีใจมากที่พบกับนาย ท้ายที่สุดเล้งเยี่ยนชินก็บอกเขาเกี่ยวกับเหตุผลที่แท้จริงว่าทำไมเขาจึงอยู่ด้วยกัน หลังจากฟังเล้งเยี่ยนชินอธิบาย หลินฮวงก็คิดว่าการที่หลี่เอี้ยนชิงมากับเธอค่อนข้างแปลก ขณะที่พวกเขากำลังพูดคุย พนักงานเสิร์ฟก็มาพร้อมกับอาหารของพวกเขา ดังนั้นการสนทนาพวกเขาจึงถูกขัด หลินฮวงเคยลองกินอาหารที่อร่อยมาก แต่เมนูพิเศษที่เจ้าของร้านแนะนำมันอร่อยอย่างน่าเหลือเชื่อ เครื่องเทศและเครื่องปรุงรสเพียงอย่างเดียว มันมากพอที่ให้เขาตายตาหลับ เจ้าของร้านคือพ่อครัวอัจฉริยะ ไม่เพียงแค่หลินฮวงรู้สึกเช่นนั้น เล้งเยี่ยนชินก็ไม่อาจหยุดกินได้เช่นกัน เธอไม่ชอบอาหารริมถนน แต่อาหารที่พวกเขากำลังกินไป มันมิอาจต้านทานได้ ทั้งคู่กวาดอาหารจนหมดเกลี้ยง เล้งเยี่ยนชินเช็ดปากและกล่าว ฉันไม่เคยกินอาหารริมถนนมาก่อน ฉันไม่รู้ว่ามันจะเลิศรสขนาดนี้ ขอบคุณนะ พวกเราได้พบกันอีก ผมจะพาคุณไปร้านอื่น หลินฮวงกล่าวด้วยรอยยิ้ม ฉันต้องไปแล้ว ตระกูลฉันส่งคนมารับฉัน นายเองก็จะไปในไม่ช้าใช่ไหม เล้งเยี่ยนชินถาม ผมออกเดินทางพรุ่งนี้เช้า หากผมพักที่นี่นานกว่านี้น้องสาวผมจะเป็นกังวล หลินฮวงบอกกับเธอและยิ้มอย่างเขินอาย โอ้ หลินฮวงเงียบไปสักพักและถาม ฉันต้องการจะถามนายเรื่องหนึ่งแต่ฉันไม่รู้ว่ามันเหมาะสมหรือไม่ โปรดอย่ากังวล ผมจะตอบคำถามคุณตามที่คุณรู้ ตามที่ผมรู้ หลินฮวงขณะที่เขาพยักหน้าและตอบคำถามทั้งหมดหากมันเป็นไปได้ ฉันอยากรู้ว่าทำไมนายจึงช่วยฉัน เล้งเยี่ยนชินถาม คำถามทั้งหมดที่เขาเตรียมไว้หลุดหายไป นี่คือคำถามที่หลินฮวงไม่คาดฝัน เธอมีคำถามให้มากถามมากมาย เช่นเขาลงไปใต้ดินทำไม เวทรักษาชนิดใดที่ช่วยชีวิตเธอถึงสองครั้ง เธอสามารถบอกได้อย่างชัดเจนว่าคนในถ้ำไม่ใช่ร่างแยกของเขา และเขาออกมาจากถ้ำได้ยังไง อย่างไรก็ตาม เธอกลับเลือกถามว่าทำไมช่วยชีวิตเธอ บางทีผมอาจจะชอบคุณ หลินฮวงตอบ มันเป็นสิ่งแรกที่ลอยเข้ามาในหัวเขา เขาไม่อาจบอกเธอได้ว่ามันคือภารกิจของเขา แค่นั้น แค่นั้น เหลงเยี่ยนชินถาม เธอดูเหมือนจะไม่ยอมรับในคำตอบเขา แค่นั้นแหละ ผมชอบคุณ ดังนั้น ผมจึงช่วยคุณ หลินฮวงพยักหน้าและตอบอย่างจริงจัง เอาล่ะ ฉันจะยอมรับคำตอบของนาย เล้งเยี่ยนชินรู้สึกว่าหลินฮวงไม่อาจบอกความจริง แต่เธอก็ไม่ต้องการซักถาม จากนั้นเธอก็มองดูเวลาบนแหวนของเธอ และยืนขึ้น มันเกือบจะถึงเวลาแล้ว ฉันต้องไปแล้ว เธอบอก เอาล่ะ พวกเราจะมากินอาหารด้วยกันอีก หากเรามีโอกาสได้พบกันในอนาคต หลินฮวงยืนขึ้นเช่นกัน ฉันจะส่งสิ่งของที่ฉันได้สัญญาเอาไว้มาให้ ลาก่อน เล้งเยี่ยชินกล่าวอย่างสุภาพ จากนั้นเธอก็หมุนตัวและจากไป เมื่อเห็นเธอจากไป หลินฮวงก็โบกมือให้เจ้าของร้าน เจ้าของร้านก็เก็บ เจ้าของร้านเก็บตังค์ด้วย เจ้าของร้านเดินมาทางเขาด้วยรอยยิ้ม มีอะไรผิดงั้นหรือ มันไม่ได้เป็นไปตามที่นายคาด ฉันไม่ได้เยาะเย้ย แต่ผู้ชายควรยึดติดกับผู้หญิงที่ชอบ นายเข้าใจมันเมื่อนายมีอายุเท่าฉัน สาวงามนั่นเป็นเรื่องยากที่จะเกี่ยวให้ติด แม้ว่านายจะใช้ชีวิตทั้งชีวิต นายจะยอมแพ้เพียงแค่นั้น ไล่ตามเธอไปสิ บางทีมันอาจจะยังมีโอกาส ที่จะเปลี่ยนนะ นายควรจะรักษาเธอไว้ให้ดี เขาแนะนำหลินฮวงด้วยแววตาที่จริงใจ ลุง พวกเราเป็นแค่เพื่อนกันจริงๆ หลินฮวงตอบ เขาจ่ายเงินทันทีและรีบออกมาจากเจ้าของร้าน สับสน เพราะชายหนุ่มดูเหมือนว่าเขากำลังวิ่งหนีเพื่อเอาตัวรอด เฮ้อ ช่างเป็นผู้หญิงที่สวยจริงๆ ทำไมพวกเขาจึงเลิกกันเช่นนั้น หนุ่มสาวสมัยนี้ช่างแปลกเสียจริง ชายวัยกลางคนถอนหายใจขณะที่เฝ้ามองหลินฮวงจากไป ก็จบลงไปแล้วนะครับกับ Monster Paradise ตอนที่ แปดสิบสอง เดี๋ยวมาพบกันใหม่ตอนที่ แปดสิบสาม นะครับ สวัสดีครับ